กับพลีกลาหารได้ผัสสาหารได้มโนสัญเจตนาหารได้วิญญาณอาหาร ดังนั้น ช่วงที่เป็นสัมภเวสีสัตว์ก็สามารถรับผัสสาหารได้ผัสสะทั้งหกได้ดังนั้นเวลาที่เราเปิดเสียงพระพุทธเจ้า อยู่เนี่ย ช่วงที่เขาเป็นสัมภเวสีสัตว์ เขาสามารถรับรู้ได้ครับ รับผัสสาหารได้ครับ แต่เราไม่ทราบว่ามันไปได้แค่ไหนอย่างไรแต่แน่ๆศพมันไม่เหมือนกัน นะครับ นี่คือเหตุผลนะครับเพราะนั้น ช่วงนี้คือช่วงที่เป็นสัมภเวสีสัตว์ที่เขาจะได้อานิสงส์ตรงนี้ และนั่นคือเขาพ้นจากภาวะเดรัจฉานแล้วครับ แต่มันเป็นช่วงแกปนิดเดียว เนี่ยครับคือเหตุผล ใช่ครับเพราะพ้นจากภาวะเพราะในเรื่องนี้ท่านต้องอธิบายดีๆนะไม่งั้นมันจะไปขัดแย้งกับคำพุทธเจ้ากันเองถูกต้องไหมอ่า อันนี้ต้องระวัง เพราะไม่งั้นคนจะเอ้ยนี่ มั่วละใช่ไหมอ่าเป็นเดรัจฉานรู้ธรรมะได้ยังไงไม่ได้ ถูกต้องถูกเขาเลยถูกเป๊ะท่านต้องค่อยๆใจเย็นๆอธิบายเข้าไปทีละสเต็ป นะครับ สัมภเวสีสัตว์ อยู่ในคติห้าข้อไหน คติห้ามีอะไรครับ อ่ะผมถาม คติห้ามีอะไรบ้าง เปรตวิสัย มนุษย์เทวดา คติห้าเป็นผืนนาไหมครับ เป็นผืนนาสัมภเวสีสัตว์ได้ผืนนาหรือยังครับ ถูกต้องยังยังไม่เป็นอะไรสักอันปุ๊บท่านตอบได้เลยเห็นไหมอ่าท่านต้องไล่ทีละสเต็ป นะเข้าใจไหมอ่า ให้ เอ ไอ มันมันแบบสแกนได้ ครับถ้าสแกนคลิปได้นะครับโอ้โหแบบแจ๋วเลยอย่างสมมติว่าอันนี้พูดไว้ตรงไหนปุ๊บให้ เอ ไอ มันสแกนปื๊ดอ๋อคลิปนี้วันที่เท่านี้เดือนปีนี้อย่างเงี้ยปุ๊บออกมาฟังเนี่ยครับ กำลังจะให้เขาทำอยู่นะ มันมันจะเหมือนการ search ใน อี ไต เลยครับ อี ไต search text ตรงนี้เป็นการ search search เสียงครับ โอ้ถ้าทำได้นี่ก็จะ ได้ประโยชน์ขึ้นอีกเยอะ